พูดปีข้างหน้าไม่มีผิดแผกไปเลย เราพูดได้ตลอดเวลาเรายืนยันได้ตลอดเวลาพี่น้องครับ วันนี้ ABAC โพลออกมาอันหนึ่งน่าสนใจมากพี่น้อง วันนี้พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอาจจะขี้ไม่ออก เพราะ ABAC โพลแต่ก็ไม่แน่ เพราะคนพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวนี้ขี้ไม่ต้องเบ่งก็ออกแล้ว รู้ใช่ไหม พี่น้องครับ ABAC โพลน่าสนใจ เขาถามบอกว่า เลือกตั้งงวดหน้า จะเลือกใคร 58% บอกไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย 58% แล้วพรรคประชาธิปัตย์ล่ะ ทำโพลทุกครั้งต้องมี 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เหลือ 17% พี่น้อง จาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ 17% ผมไม่อยากใช้คำว่าสมน้ำหน้า เพราะว่าสมน้ำหน้ามันยังน้อยไปกับการกระทำใช่ไหมพี่น้อง ไอ้ 17% ที่เขาจะเลือกลดลงเหลือ 17% ผมว่าพอใกล้ๆจะเหลือเพียงแค่ 10% ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพเทือกสุบรรณเท่านั้นเลยใช่ไหมใช่ เหยียบศพประชาชนขึ้นไปเป็นใหญ่ ขึ้นไปเป็นใหญ่ แล้วถุยน้ำลายและเยี่ยวรดศพประชาชน ดูถูกพี่น้องประชาชน ขึ้นมาปั๊บก็บอกว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเป็นตัวป่วนเมืองอยากจะเป็นพระเอกใช่ไหมใช่พี่น้อง ใครเป็นตัวป่วนเมืองไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาแต่ละฝ่ายมาต่อสู้เรียกร้องเพื่ออะไร เสื้อเหลืองเขาเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องหลักการ ที่สุดไอ้ที่พวกมึงได้เป็นรัฐบาลก็เพราะว่าสิ่งที่เสื้อเหลืองเขาเรียกร้องกัน หลักนิติรัฐต้องเป็นหลักนิติรัฐ ผมไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม แต่ดันทะลึ่งออกหนังสือสำนักนายกไปเรียกอัยการเรียกDSIมาประชุมเพื่อที่จะกลับมติยกเลิกภาษีฟิลิปมอริส 68,000 ล้านไหนมึงบอกมึงไม่แทรกแซงไงล่ะ ไม่แทรกแซงเคยมีไหมในประวัติศาสตร์ไทยที่มีมติครม.ให้เสนอให้ศาลให้ประกันตัวพวกเสื้อแดง ก็ฝีมือมันอีกพี่น้อง ฝีมือมันทั้งนั้น ประกันตัว เรียงหน้ากันเข้ามาบางคนก็ไม่ต้องเสียเงินประกันเลยแม้แต่บาทเดียวก็ปล่อยตัวไป นี่คือฝีมืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาวันนี้ ทำร้ายทำลายประชาชน จนกระทั่งวันนี้ประชาชนที่ตัวเองคิดว่าจะลงเสียงให้ตัวเองเหลือเพียง 17% ไอ้ 17% ก็คือไอ้พวกโง่ๆทั้งหลายอะ จนวันนี้ยังดูไม่ออกว่ารัฐบาลชุดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเลวกว่าทุกๆรัฐบาลตั้งแต่ประเทศไทยมีมา นอกจากขายชาติแล้วยังโกงชาติด้วยใช่ไหมใช่พี่น้อง นี่มันทั้งขายทั้งโกงเลยหาได้ที่ไหน พี่น้องครับ วันนี้ เมื่อบ่าย 3 โมงเย็น